สรุปนะครับ ตามที่ผมใช้ไอ้โง่ดักปลามานะครับ หลายต่อหลายครั้ง ที่มีการ ใส่ตามเนี้ยคลองธรรมชาติเนี่ยครับ ถ้าเราใส่ลึกเนี่ย ปลามันจะ เป็นพวกที่ ไม่ขึ้นมาหายใจครับ คือปลาที่อยู่ใต้น้ำเช่นปลาดุก ปลาบู่ พวกเนี้ย ถ้าเราใส่ในน้ำลึกนะ จมเลย แต่ถ้าเกิดเราใส่ใน เหนือน้ำเนี่ย มันจะเป็นปลาพวกที่หายใจขึ้นมาหายใจ เช่นเนี่ยปลาขาวตัวเล็กๆ แล้วก็พวกปลาสลิด ปลาช่อน ปลากระดี ถ้าปลากระดีติดในน้ำลึกเนี่ย มันจะตาย คาไอ้นี่เลย ไอ้โง่ดักปลา แต่ ถ้าเป็นปลากระดีที่มันติดในเนี้ย ที่เราใส่ ไม่ให้มันจมน้ำเนี่ย มันจะขึ้นมาหายใจได้แล้วมันก็จะไม่ตาย ลักษณะการใส่เนี่ยมันไม่จำเป็นว่าต้องขวางคลอง คือใส่ตาม แนวเฉียงก็ได้ แนวขนานกับลำคลองก็ได้ ขอให้ มันอยู่ใน พื้นที่ที่มันมีปลาชุกชุม มันก็จะมาเข้า พอตัวที่1มาเข้า ตัวที่2ตัวที่3ก็จะมา พอมันเห็น ตัวอื่นเข้าแล้วปลาตัวที่ใหญ่กว่าก็จะมากินปลาตัวที่เล็ก มันก็เลยกลายเป็นว่ามันเป็นแรงดึงดูดให้ปลาตัวอื่นมากิน ไม่ว่าจะเป็นงูเต่า ปลาไหล ปลาไหลก็จะมากินปลาพวกที่ตายแล้ว อะไรพวกเนี้ยเป็นต้น ใครที่กำลังตัดสินใจอยู่ว่าจะซื้อหรือไม่ซื้อไอ้โง่ดักปลา ผมว่า ชัวร์ครับ ทดสอบดูแล้ว ตามที่วิดีโอที่ผมทำไปหลายๆตัวนะครับ ผมจะรวบรวม จำนวนปลาที่จับได้ในแต่ละครั้ง เอามาทำรีวิวให้ดู ก็ ผมไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียกับอะไรกับเจ้าของที่ขายพวกนี้อุปกรณ์จับปลา แต่ว่า ก็คือเป็น อยากนำเสนอวิถีชีวิตชาวบ้าน ที่มีการ ดำรงชีวิต อยู่ด้วยอุปกรณ์จับปลาแบบธรรมชาติ แบบภูมิปัญญาชาวบ้านอะไรทำนองเนี้ย นะครับ ดู ลักษณะ ธรรมชาติลำคลอง พอดีช่วงนี้ฝนตกครับ ปลามันก็เลยจะขึ้นไปวางไข่ เราก็มาดัก ขวางลำคลองไม่ให้มัน ขึ้นไปนะครับ คือน้ำมันยังไม่เยอะครับ ถ้าน้ำหลากมันก็คงจะไปได้ โอ้ นั่นไงงูตัวใหญ่เลย เบ้อเริ่มเลย ซูมไม่ได้ แต่น่าจะมองเห็นอยู่ ลอยข้ามน้ำไปเฉยเลย โอเค อย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะครับ กดติดตามชมวิดีโอที่ผมจะทำ ต่อไปเรื่อยๆนะครับ มันจะมีทั้งวิดีโอที่เป็นทางด้าน ไอที แล้วก็ทางด้านความบันเทิง แล้วก็แบบนี้ครับชีวิตชาวบ้านธรรมดาทั่วไป ก็ ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ